พี่หน่อย
สวัสดีครับผมปลายฟ้า ส.แสนชัยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ร่วมเดือนได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.แสนชัยครับ
อยู่ที่
ร้อยเอ็ดครับ
ที่เดิมมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์นี้
ครับผม ก็มีเพื่อนๆในค่ายครับ
ก็เพื่อนพี่ในค่ายยืนเนาะตอนนี้อายุ
ครับ 18ย่าง19 แล้วครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
55 56ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับสิงห์อีสานเคยต่อยเขาไหม
ครับผม เคยครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งเดียวครับล่าสุด
เป็นไง เป็น
แพ้ฟาวมาครับ
แพ้ฟาวเขาไปเหรอวันนั้น วันนั้นเวทเท่าไหร่
118 119มั้งครับ
โอ้ปล่อยไปต่อย
ครับ
วันนี้115นะ
ครับ
คิดว่าวันนี้มาเอาชนะคืนได้ไหม
ได้ครับ
วันนั้นมันพลาดนิดเดียว
ครับ
แล้วก็ต่อยเขาล่าสุดเลยป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อวันนี้มาแก้มือเลย
ครับ
วันนี้พร้อมเต็มที่
ครับ
115นี่เป็นไงบ้างสอบหนักจัง
ก็เกินจุดสองครับ
จุดสองเอ้ยสบายร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พร้อมเอาชนะคืน
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ3 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
80 90ครับ
คนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากเชียร์นะครับ
เต็มที่
ครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ขอโชคดีก่อนครับ ขอบคุณ